ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูความน่ารักของเจ้าสีมาซึ่งเป็นช้างแอฟริกาตัวเดียวในประเทศไทยที่เขาโชว์โอ้โหเล่นน้ำอย่างสนุกสนานค่ะยืนส่ายงวงกระดิกหูยืนส่ายเอวโชว์ความน่ารักให้กับนักท่องเที่ยวที่สวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พาไปดูความน่ารักของเจ้าสีมาช้างป่าแอฟริกาที่สวนสัตว์นครราชสีมานะคะ ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางไปเที่ยวสวนสัตว์นครราชสีมากันเป็นจำนวนมากเลย แล้วก็ส่วนมากเนี่ยไปกันเป็นครอบครัวค่ะ ไปพักผ่อนแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยสภาพอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวทีเดียวค่ะ
ค่ะ และจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้นะคะ ก็ทำให้สัตว์หลายชนิดเขาเกิดอาการเครียดเหมือนกัน มีการหงุดหงิดนะคะ ทางเจ้าหน้าที่สวนสัตว์โคราชก็เลยได้หาวิธีการคลายร้อนให้กับสัตว์ขนาดใหญ่ โดยใช้รถบรรทุกน้ำค่ะ ฉีดพ่นน้ำให้กับเจ้าสีมาเนี่ยนะคะ โอ้โห เล่นน้ำเพลิดเพลินนะคะ ซึ่งเจ้าสีมาเนี่ยเป็นช้างป่าแอฟริกาวัย เก้า ปีที่เหลืออยู่ตัวเดียวในประเทศไทยตอนนี้ ทันทีที่เจอละอองน้ำค่ะ เจ้าสีมา โอ้โห ร่าเริงขึ้นมาทันทีนะคะจากที่เครียดหงุดหงิดอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ร่าเริงสดชื่นขึ้นมา ยืนเชิดหน้าชูงวงค่ะ แผ่ใบหูกว้างๆนะคะ หมุนตัวเดินไปมา ทำท่าเหมือนกำลังเต้นรำนะคะ ก็รับความเย็นชุ่มฉ่ำของน้ำก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะ ที่หาดูได้ยากเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ต้องใช้รถบรรทุกน้ำกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
สำหรับมาฉีดน้ำให้เจ้าสีมา
<chuckles>
แล้วก็นี่ค่ะอีกสองตัวค่ะ แรดขาวทั้งสองตัวนี้ก็เป็นสัตว์ป่าขนาดใหญ่ใกล้สูญพันธุ์ ก็ร้อนอบอ้าวเหมือนกันนะคะ ร้อนเป็นเหมือนกัน เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปฉีดน้ำให้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนอบอ้าวมากๆ เขาจะมีอาการหงุดหงิดได้ค่ะ ก็ฉีดพ่นละอองน้ำให้เขาคลายเครียดนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดระเบียงน้ำไหลเวียนให้กับนกเงือก นกกรามช้างได้เล่นน้ำกันสนุกสนานคลายร้อนกันอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศในช่วงสงกรานต์ที่มันร้อนอบอ้าวซะเหลือเกิน
อืม
คนเล่นน้ำไม่ได้ แต่ว่าสัตว์ก็เล่นน้ำโชว์กันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ อา ก็ชมเพลินๆค่ะ
มีความสุขกันในวันสงกรานต์ค่ะแต่ว่าเราก็ยังสามารถไปเที่ยวสวนสัตว์นครราชสีมาได้
ค่ะ ใช
ในทุกช่ว่ งทุกช่วงเทศกาลเลยนะคะ
ค่ะ